ครับผมเอานกเขาใหญ่เขยราษีพามา แนะนำนะครับผมเป็นแห้วซิ่งนะครับผมแห้วซิ่งนะครับเอาจะห่างให้เบิ้งนะครับผมมาห่างให้เบิ้งนะครับเป็นแห้วซิ่งนะครับผมแห้วซิ่งแบบใดวะติ สามารถพกพาแบบง่ายๆนะครับผมตัวนี้ก็ เฮากะใส่ใส่ไล่นะครับผมใส่ไล่ แล้วก็เอาเขามา ล็อกนะครับ นี่ครับเขาก็ล็อก ล็อกซ้ำใดก็ได้นะครับนี่ครับ นี่คือตัวแหวของมันนะครับตัวนี้ก็เฮากะตัวนี้เลื่อนออกเลื่อนเขาได้นะครับเพราะว่าผมเฮ็ดอันนั้นไว้นะครับผมก็สามารถเลื่อนออกเลื่อนเขาได้แล้วก็เอาเงี้ยไว้นี่นะครับผม เอาเงี้ยห้อยไว้นะครับอาศัยมันยางขามไปขามมานะครับผม เอากระดีดด้วยคันตัวนี้นะครับผมดีดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แหวตัวนี้สามารถเก็บได้นะครับผมเก็บได้แบบ ชนิดว่าอาดีในจะดีในเบิ่งก่อนนะครับผมดีในเบิ่งแล้วก็ว่ามันนั่นๆบ่แล้ววิธีเก็บตัวอันนี้มันเฮาไปให้มันเกะกะแบบใดนะครับผม นี่ก็อ้าวไว้ด้านหน้ากะนี่นะครับจะทดลองให้เบิ่งนะครับผม นั่นครับผมโอ้ดีดไปพุ่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเจียงสาก็จะตอกลักนี่นะครับผม เฮ็ดลักนี่ไว้สำหรับให้มันนิ่งๆนะครับเวลาดีดมันก็จะนิ่งนะครับผม ตอกลักเอา เฮ็ดลักใส่นะครับผมตัวนี้ค่าบ่อยจะเฮาเอาไปห่าง บ่อยจะห่างเรียบร้อยครับเฮาไปเก็บเลยครับผมนี่นะครับถอดออกเก็บ นี่ครับ <laughs> เป็นไงครับตัวนี้ก็พับมานะครับ พับมากะเฮาก็มาล็อกไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับพับมาแล้วก็มาล็อกไว้ นี่ครับ ล็อกคันมันไว้นะครับ ตัวนี้ก็เอามาติดกันไว้นะครับผม นี่ครับ มาติดไว้ ติดไว้นี่นะครับ นี่ครับ กระสอบตัวนี้มันตัวนี้มันสำหรับเป็นแนวเหยียบมันซื้อนะครับผม แนวเหยียบนี่นะครับผมนี่กระเจี๊ยบแล้วก็ถือไปเลยนะครับผมนี่ ถือไป <laughs> ถือไปนะครับไปหอดมองหาง ก็จังค่อยเอาออกมานะครับผมหอดมองหางปุ๊บ เอาออกมาเลยนะครับ วิธีนะครับผม นี่ครับมันเป็นแฮลซิ่งนะครับผม <laughs> นี่นะครับเอาออกมาครับผม เอาก็ปลดออก ไว้ถ้าปลดออกแล้วเราก็เอาตัวนี้เข้ามานะครับนี่ครับ เอาเข้ามา ไว้ หูนี่นะครับ นี่ครับ เอาเข้ามาไว้หูนี่ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือเอามา ออกมาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวยึดมันนะครับผม ยึด ก่อนที่สิหักนะครับแล้วก็เฮาก็หักนะครับผม หักมาปั๊บเลยนะครับผม นี่ครับ หลังจากห่างเขาก็ดี เขาก็งะขามันออกให้มันไปอยู่ตรงๆจักน้อยนะครับผมนี่เป็นได นี่นะครับจัดเก็บแล้วก็เขาก็ใส่ถุงไปนะครับ ใส่ถุงพายไป พายไปก็ เอาไปห่างไว้ตะห่างแล้วก็โอเคครับผมตัวสมีนะครับตัวนี้เอาไว้ทางมันนะครับผมตัวนี้เป็นไว้หนทางมันสียางเอาเข่าใหญ่ไว้เนี่ยจักน้อยเอาเอาหัวอาหาร นะครับผมเอาก็ใส่บ่วง บ่วงใส่ไว้นี่นะครับนี่ครับ เอาก็บ่วงใส่ไว้นี่ อ้อมไว้นะครับไว้ถ้าใส่ไว้แล้วก็โอเคครับ กลับบ้านกลับใส่ไปเล่นได้แต่ แต่ว่าสายพี อีตัวนี้สมมุติว่าหมามาเหยียบ <laughs> มันจะเอาหมาออกมาได้เลยนะครับผมเพราะว่าสายพีมัน ว่าง่ายๆคือมันเหนียวนะครับสายพี อี เกียงใส่สายใส่สายพี อีเบอร์ สี่สิบนะครับผม ตัวนี้ก็คิดว่าห่างกะคงคนก็คงจะบ่อยู่ไกลนะครับผม อันนี้กะเฮากะ ไว้ใต้หางเรียบร้อย มาทดลองไอ้เบิ่งอีกนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมมันเป็นของง่ายๆนะครับเฮากะบ่ได้ไป เฮ็ดที่หยังหลายมากมายนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ตอกได้หยัง เพราะว่าบ่ได้หาหลักยากนะครับผมบ่ได้หาหลักหาหยังดีดด้วยสปริงตัวนี้เลยครับดีดด้วยสปริงตัวนี้แล้วก็นี่คือการฟาดของมันนะครับผม อ่ะเบิ่งมาอีกรอบนะครับผม นั่นครับดีดคือเก่าครับว่าจะมาเหยียบนะครับว่าจะมาเหยียบ แล้วเกียงซักก็เจ็บครับผม <laughs> นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผม สำหรับเพื่อนๆก็มาแจกไอเดียนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เฮ็ดใส่เฮ็ดซอยกันนะครับผมก็จบที่เข้าใจนะครับเพื่อนๆก็เฮ็ดได้นะครับนี่นะครับตัวนั้นมันนะครับหัวใจหลักของมันนะครับผม นี่นะครับผมขอคำว่าสวัสดีครับนกเขาใหญ่เขยราษีมาแจกไอเดียให้เพื่อนๆนะครับผมขอคำว่าสวัสดีครับ